ในเรื่องสายกุลแต่สิ่งหนึ่งที่จะลืมเสียไม่ได้นะครับ คือพวกเราก็ระลึกในพระมหากรุณาธิคุณของกษัตริยาธิราช ต้นวงของจักรีวงศ์นะครับ ท่านอาจจะไม่ทราบว่าที่มานั่งอยู่นี้ได้เนี่ยนะครับ ท่านคงเข้าใจพระราชประเพณีประเพณีโบราณ ถ้า เมื่อสิ้นวงแล้วก็มีภาษิตว่ากันมาแต่โบราณคือว่า ตัดหนามอย่าไว้หนามหน่อ ฆ่า ฆ่าพ่อก็อย่าให้เหลือลูกนะทั้งนี้เพื่อไม่ได้มีประโยชน์แล้วที่จะไว้ในภายภาคหน้าอาจจะเป็นเสี้ยนหนามต่อไป เพิ่น สมเด็จพระพุทธยอดฟ้า ก็มีความอาลัยในหลานตนเองคือเจ้าฟ้าสุพรรณวงศ์หรือเจ้าฟ้าเหม็น เมื่อกรมพระราชวังบวรมาขอทำทำพระราชประเพณีโดยจับใส่เรือขอให้ใส่เรือไปถ่วงน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยา ท่านก็ขอชีวิตทุกพระองค์ไว้ อันนี้เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ลืมเสียไม่ได้นะครับที่บรรดาตระกูลของสายพระเจ้าตากนั้นระลึกถึงพระคุณตลอดจึงได้มีโอกาสมานั่งอยู่ทุกวันนี้นะฮะ แล้วก็ ก็รับใช้มาด้วยความซื่อสัตย์สุจริตทุกพระองค์และก็ได้รับเกียรติจากพระมหากษัตริย์ในจักรีวงศ์ มาโดยตลอด แม้กระทั่งรัชกาลที่ห้าถ้าผู้ใด กล่าวถึงพระเจ้าตากสินโดยเชิงที่ลบหลู่ ท่านจะทรงพิโรธนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าในตระกูลสายอินทรโยธินนั้นเป็นราชองครักษ์ประจำ รัชกาลที่หกตั้งแต่ยังดำรงเป็น มกุฎราชกุมาร จนกระทั่งได้รับการยศเป็น พลเอกเจ้าพระยาพิชเยนโยธินนะครับในรัชกาลที่หก และจนกระทั่งเมื่อเปลี่ยน นามสกุลตามพรบ นามสกุลก็ ขอใช้พระราชทินนามคือพิชเยนโยธินแทนคำว่าอินทรโยธินนะครับนอกจากนั้นแล้วบรรดาผู้สืบสกุลสมาชิกในสมัยก็รับราชการมาด้วยความจงรักภักดีนะฮะ ก็จะเห็นปรากฏชื่อมาเป็น ตำแหน่งเป็นพระยาเจ้าพระยามาโดยตลอด และสำหรับสายสินสุขนั้นก็มี <coughs> พระยาเวหัสยานศิลปสิทธิ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในบุพการีของกองทัพอากาศนะครับ